ส่วนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็สามารถซื้อได้ที่วงเวียนใหญ่นะครับผมเจริญรัถ1ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรองเท้าแตะหนัง1คู่ครับ เย็บเสร็จก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำรองเท้าอีกเช่นเคยนะครับวัสดุและอุปกรณ์ก็มี อันนี้นะครับเป็นบล็อกจิตเต้นะครับเป็นบล็อกพื้นครับเป็นรูปทรงของรองเท้านะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นนะครับผม พื้นผมใช้พื้นแผ่นนะครับพื้นแผ่นเป็นพื้นพีระมิดนะครับ แล้วก็โฟมครับผม โฟมเป็นจิตเต้บนนะครับผมใช้เป็นโฟม8 มิลครับ และเป็นหูรองเท้าก็จะเป็นหนังนะครับเป็นหนังแท้ครับผมเป็นหนังชามัวนะครับ พวกอุปกรณ์ก็จะมีครีมมีกรรไกรมีค้อนยางมีกาวครับกาวเหลืองกาวขาว ครับผมส่วนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็สามารถซื้อได้ที่วงเวียนใหญ่นะครับผมเจริญรัถ1ครับผม วันนี้เราจะทำแบบไหนก็ไปดูขั้นตอนกันได้เลยนะครับ ครับ พอได้พื้นบนกับพื้นล่างมาแล้วเราก็มาทากาวนะครับ ทากาวพื้นบนนะครับจิตเต้นะครับ โดยกาวเหลืองนะครับกาวเหลืองทาครับผม ทาเต้เสร็จนะครับก็มาทาผ้านะครับ ผ้าผมใช้ผ้า PVC นะครับสีตาลนะครับผมก็ทาเลยนะครับกาวเหลืองเหมือนเดิมนะครับ พอกาวแห้งแล้วก็แปะเลยนะครับ แปะแล้วก็เจียนขอบนะครับ เป็นขอบเสร็จก็นำมาเย็บนะครับ เย็บขอบเนี่ยนะครับ พอเสร็จก็มาทำหูรองเท้าก่อนนะครับ เราได้หูมาแล้วนะครับหูรองเท้า ก็จะมาเก็บขอบสีตรงนี้นะครับ ผมจะใช้สี TK นะครับผม เก็บขอบหนังนะครับ พวกสีพวกอุปกรณ์ต่างๆก็ซื้อได้ที่วงเวียนใหญ่ได้เลยนะครับ เจริญรัถ1นะครับ ขั้นตอนเราก็มาเย็บนะครับเย็บขอบริมนะครับริมหนังครับ เย็บสองด้านเลยนะครับ เย็บเสร็จก็ประมาณนี้นะครับ มาร์คหูรองเท้านะครับ ตัวนี้เป็นปากกาบอลนะครับผม เจาะตาม mark นะครับ ตัวนี้จะเป็นตุ๊ดตู่กลมนะครับ ตัวเจาะ ตุ๊ดตู่กลมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถซื้อได้ที่วงเวียนใหญ่เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบนะครับ กรอบก็จะเป็นหมุด เป๊กนะครับ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ที่วงเวียนใหญ่เหมือนกันนะครับ ต่อมาเราก็จะมา mark เจาะนะครับ เจาะจิเต้บนนะครับ เจาะจิเต้บนใส่หูรองเท้านะครับ แบบ mark นะครับ เสร็จแล้วเจาะตามมาร์กเลยนะครับ ใช้ตุ๊ตู่ตัวนี้นะครับ ตุ๊ตู่แบนนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบหูได้เลยนะครับ ประกอบหูเสร็จก็หุ่นนะครับ หุ่นก็สามารถซื้อที่วงเวียนใหญ่ได้เลยนะครับ เจริญรัถ1เหมือนกันครับผม หุ่น ก็ทากาวขาวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทิ้งไว้ให้มันแห้งเลยนะครับ ก็ระหว่างรอกาวแห้งนะครับ ก็ ทาพื้นตัวนี้ได้เลยนะครับ พื้นล่างนะครับ เป็นพื้นพีระมิดนะครับ ก็ใช้กาวขาวนะครับ ทาตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับ ก็หลังจากกาวแห้งแล้วนะครับ เราก็เข้าหุ่นอีกทีนะครับ ดึงเลยนะครับ ดึงแปะตรงที่เราทากาวไว้นะครับ ดึงพอตึงๆมือนะครับผม เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็ทากาวตรงนี้ได้เลยนะครับ กาวขาวนะครับผม เหมือนเดิม โอเค รอกาวแห้งนะครับ ครับ หลังจากที่กาวแห้งแล้วนะครับ เราก็นำตัว เต้บนนะครับ กับพื้นมาประกอบกันนะครับผม ครับ เสร็จแล้วเราก็มาทุบนะครับ ค้อนยางไล่ทุบ นี่นะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรองเท้าแตะหนัง1คู่ครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผม แล้วถ้าหากเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ